สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราจะมาคุยแคะแกะเกากันให้ถึงแก่นเลยนะครับสำหรับวันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ ก็คือคำทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ในช่วงเดือนธันวาคมปีพศ 2568 ซึ่งก็เป็นโค้งสุดท้ายของปีพอดีเลย ข้อมูลทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันเนี่ยมาจากคำทำนายของคุณรชาดาพรหมญาณ หรือที่หลายคนน่าจะรู้จักกันในชื่อมี๊แก๊ปปี้พรหมญาณครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ เราจะไม่ได้แค่อ่านให้ฟังนะ แต่เราจะมาลองสกัดหาธีมหลักที่มันซ่อนอยู่ มาวิเคราะห์ความเชื่อมโยงในแต่ละด้านของชีวิต ตั้งแต่การงานการเงินไปจนถึงความรักเลย เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าพลังงานของคนวันจันทร์ในช่วงสิ้นปีเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าการมองภาพรวมแบบนี้ มันจะทำให้เราเห็นมากกว่าแค่คำแนะนำเป็นข้อๆ แต่จะเห็นเป็นเหมือน story เดียวกันเลย ว่าทำไมดวงการงานถึงเป็นแบบนี้ แล้วมันส่งผลต่อเรื่องเงินเรื่องความรักยังไงบ้าง คือเป็นการมองภาพใหญ่เพื่อที่จะเอาไปปรับใช้ได้จริงมากขึ้นนะคะ
ดีเลยครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า เริ่มจากเรื่องที่คนส่วนใหญ่น่าจะให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเสมอ เรื่องการงาน ซึ่งดูเหมือนว่าเดือนนี้จะมีบรรยากาศที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับคนทำธุรกิจส่วนตัวคำทำนายบอกว่าการแข่งขันสูงขึ้น มีคู่แข่งเยอะ แต่ก็สรุปไว้ว่ายังโอเคอยู่ ประคับประคองไปได้ คำว่าประคับประคองนี่มันน่าสนใจนะ มันฟังดูเหมือนไม่ใช่ช่วงที่จะโตแบบก้าวกระโดดเลย
เป็นการจับประเด็นที่คมมากเลยค่ะคำว่าประคับประคองนี่แหละคือหัวใจของเรื่องงานในเดือนนี้เลย มันกำลังบอกเราว่าเป้าหมายหลักเนี่ยไม่ใช่การขยายไม่ใช่การเติบโต แต่คือความมั่นคง คือการรักษาเสถียรภาพ ในภาวะที่ตลาดมันแข่งกันสูงขนาดนี้ การที่เรายืนหยัดอยู่ได้โดยไม่ถอยหลัง ก็ถือเป็นความสำเร็จรูปแบบหนึ่งแล้วนะคะ มันคือการเล่นเกมรับอย่างมีกลยุทธ์ ไม่ใช่การบุกไปข้างหน้าอย่างเดียว
อ๋อ เข้าใจเลย คือการอยู่รอดในสนามรบที่ดุเดือดนี่เองที่เป็นชัยชนะ แต่ว่าพอได้ยินคำว่าประคับประคอง บางคนอาจจะตีความไปในทางลบได้เหมือนกันนะ ว่ามันคือความนิ่งเฉย หรือว่าการหยุดนิ่งอยู่กับที่หรือเปล่า มันมีความเสี่ยงที่กลายเป็นความซบเซาไหมครับ
นั่นคือความท้าทายที่ซ่อนอยู่เลยค่ะ การประคับประคองในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงการไม่ทำอะไรเลยนะ แต่หมายถึงการบริหารจัดการทรัพยากรที่เรามีอยู่อย่างระมัดระวังที่สุด ไม่ลงทุนอะไรที่เสี่ยงเกินไป ไม่ไปเปิดศึกที่ไม่จำเป็น แต่จะเน้นไปที่การรักษาคุณภาพ รักษาฐานลูกค้าเดิมให้เหนียวแน่น มันคือความ active ที่เน้นการป้องกันมากกว่าการโจมตีนะคะ
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้มาดูฝั่งคนทำงานประจำกันบ้าง คำเตือนนี้ชัดเจนมากว่าให้ระวังการทะเลาะวิวาท หรือการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น แล้วคำแนะนำก็ตรงๆเลยว่า เกาะประจำไว้นะคะ อย่าเพิ่งลาออก ซึ่ง ในชีวิตจริง ถ้าสถานการณ์มันแย่มากจนทนไม่ไหวจริงๆล่ะครับ การบอกให้อดทนนี่มัน มันอาจจะยากนะ
คำถามนี้น่าสนใจมาก และตัวแหล่งข้อมูลเองก็ให้ทางออกที่ชาญฉลาดไว้อย่างน่าทึ่งเลยค่ะ เพราะประโยคถัดมาคือ ขอให้สมัครงานให้ได้ก่อนแล้วค่อยลาออก นี่ไม่ใช่แค่คำแนะนำธรรมดาธรรมดานะ แต่มันสะท้อนธีมหลักของเดือนนี้ทั้งหมดเลย นั่นก็คือการจัดการความเสี่ยง และการตัดสินใจอย่างมีสติไม่ใช่อารมณ์ มันบอกว่าต่อให้สถานการณ์จะแย่แค่ไหน การตัดสินใจที่เกิดจากความโกรธหรือความทนไม่ไหว คือการตัดสินใจที่อันตรายที่สุดในช่วงเวลานี้คำแนะนำนี้คือการสร้าง safety net ให้ตัวเองก่อนที่จะกระโดดออกจากที่เดิม เป็นการเดินเกมที่สุขุมแล้วก็รอบคอบมากค่ะ
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลย ว่ามันไม่ใช่แค่การอดทนเฉยๆ แต่เป็นการวางแผนเพื่อการเปลี่ยนแปลงอย่างปลอดภัยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือพนักงานประจำหัวใจหลักก็คือการลดความเสี่ยง แล้วก็รักษาความมั่นคงเอาไว้ก่อน ซึ่งการรักษาความมั่นคงเรื่องงาน มันก็ต้องส่งผลโดยตรงมาถึงเรื่องเงินในกระเป๋าแน่นอน บรรยากาศเรื่องการเงินในช่วงนี้มันไปในทิศทางเดียวกันไหมครับ
ไปในทิศทางเดียวกันเลยค่ะ แต่มีแง่มุมที่ผ่อนคลายกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย ถ้าเรื่องงานคือการตั้งรับอย่างระมัดระวัง เรื่องการเงินก็คือการบริหารจัดการอย่างมีวินัยแล้วจะพบแสงสว่าง ประโยคสำคัญเลยก็คือวางแผนการใช้เงินให้ดีนะคะ แล้วคุณจะพบทางออกที่ดี มันบอกว่าอำนาจในการควบคุมสถานการณ์ทางการเงินยังอยู่ในมือของเราเอง
แต่ที่น่าสนใจคือ มันไม่ได้มีแค่เรื่องการวางแผนส่วนตัวอย่างเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
ในคำทำนายบอกด้วยว่ายังมีโชคดีทางด้านการเงินอยู่ แล้วก็ยังมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูด้วย มันเหมือนมีสองแรงบวกกันเลย คือแรงจากตัวเองกับแรงจากภายนอก
ถูกต้องค่ะ และนี่คือจุดที่ทำให้ดวงการเงินของเดือนนี้แข็งแกร่งมาก มันคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความรับผิดชอบของตัวเอง กับโอกาสจากภายนอก การวางแผนการเงินที่ดี การไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย คือการสร้างภาชนะที่ดี พอมีคนอยากจะช่วยเหลือหรือมีโชคเข้ามา ภาชนะของเราก็พร้อมที่จะรองรับมันไว้ได้เต็มที่ แต่ถ้าเราใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ต่อให้มีคนอุปถัมภ์มากแค่ไหน เงินก็อาจจะรั่วไหลออกไปหมดอยู่ดี
โอ้เหมือนกับว่าการทำตัวให้ดี การวางแผนให้รัดกุมเนี่ย มันเป็นการเปิดประตูต้อนรับโชคและการสนับสนุนด้วยตัวเองสินะครับ มันไม่ใช่เรื่องของโชคล้วนๆ แต่การเตรียมตัวให้พร้อมรับโชค ซึ่งนั่นทำให้บทสรุปที่ว่าไม่เดือดร้อนทางด้านการเงินแน่นอน ฟังดูมีน้ำหนักแล้วก็น่าเชื่อถือมาก
ใช่เลยค่ะ มันเป็นบทสรุปที่มาจากการกระทำของเราเป็นหลัก โดยมีปัจจัยภายนอกเป็นตัวเสริม มันให้ความรู้สึกมั่นคงแล้วก็อุ่นใจได้จริง ๆ
พอการงานนั่นคม การเงินไม่เดือดร้อนแล้วก็เหมือนยกภูเขาออกจากอกไปสองลูกเลยนะครับ แต่ยังเหลืออีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือสุขภาพ พอเราเครียดเรื่องงานระวังเรื่องเงิน บางทีก็อาจจะเผลอละเลยร่างกายตัวเองไปได้ง่าย ๆ ในคำทำนายพูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่ายังไงบ้างครับ
เรื่องสุขภาพนี่น่าสนใจมากค่ะ เพราะคำทำนายชี้ไปที่ปัจจัยที่เรียบง่ายที่สุด ปัจจัยเดียวเลย ก็คืออากาศเริ่มเปลี่ยนแปลง แล้วคำแนะนำที่ตามมาก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่เราได้ยินกันมาตลอดชีวิตเลย เช่นทำให้ร่างกายอบอุ่น ระวังไวรัส กินผักผลไม้ ออกกำลังกายอะไรแบบนี้
จริงด้วยครับ มันเบสิกมากจนเกือบจะมองข้ามไปได้เลย ไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นหรือซับซ้อนเลยนะ
แต่ดิฉันว่านั่นแหละค่ะ คือประเด็นสำคัญ บางทีคำทำนายไม่ได้มาเพื่อบอกอะไรใหม่ ๆ แต่มาเพื่อเตือนสติ ในช่วงเวลาที่เรากำลังมุ่งสมาธิไปที่การจัดการปัญหาใหญ่ ๆ อย่างเรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์ เรามักจะละเลยเรื่องพื้นฐานที่สุดอย่างการดูแลตัวเอง การที่คำทำนายดึงเรากลับมาโฟกัสเรื่องง่าย ๆ อย่างการกิน การนอน การออกกำลังกาย มันอาจจะเป็นการบอกโดยนัยว่า รากฐานทั้งหมดของชีวิตมันเริ่มจากตรงนี้ อย่าปล่อยให้มันพังลง เพราะมัวแต่ไปกังวลเรื่องอื่น
เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมากครับ คือถ้าสุขภาพซึ่งเป็นฐานรากไม่ดี ตึกที่ชื่อว่าการงานหรือการเงิน ที่เราพยายามประคับประคองไว้ มันก็อาจจะพังครืนลงมาได้เหมือนกัน เอาล่ะครับ จากการดูแลสุขภาพกาย มาสู่การดูแลสุขภาพใจกันบ้าง เรื่องความรัก ซึ่งประเด็นนี้น่าสนใจแล้วก็ซับซ้อนไม่แพ้กันเลย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อดูเหมือนว่าธีมของความรักในเดือนนี้จะสอดคล้องกับการดูแลตัวเองที่ว่ามาเมื่อกี้เลย
ยังไงครับ
เริ่มจากคนมีคู่ก่อนนะคะ สถานการณ์ที่คำทำนายบอกคือ นิ่ง ๆ ไม่ค่อยจะใส่ใจหรือสนใจเรื่องความรักมากเท่าไหร่ มันไม่ใช่การทะเลาะกันรุนแรงนะ แต่มันเป็นวิกฤตความเงียบ เป็นความเฉยชาที่ค่อยๆ กัดกินความสัมพันธ์ ซึ่งอันตรายไม่แพ้กันเลย
เหมือนอากาศหนาวที่ค่อยๆทำให้ทุกอย่างแข็งไปโดยไม่รู้ตัว แล้วคำแนะนำคืออะไรครับ
คำแนะนำคือการลงมือทำค่ะ ไม่ใช่การปล่อยให้มันนิ่งต่อไป แต่ให้เติมความรักใส่ใจซึ่งกันและกันให้มากๆ หรือแม้แต่การเปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวด้วยกัน มันคือการบอกว่าความสัมพันธ์ที่เฉยชา มันต้องการพลังงาน ต้องการการลงทุนทางเวลาและความรู้สึก เข้าไปกระตุ้นให้มันกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนะคะ เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุโดยตรงเลย
น่าสนใจครับ คือต้อง active เพื่อทำลายความนิ่งเฉยนั้นซะ แล้วฝั่งคนโสดล่ะครับ สถานการณ์ดูจะแตกต่างออกไปเลยนะ เพราะคำทำนายใช้คำว่า ฉันยังไม่อยากมีใคร ฉันนิ่งไว้ก่อน เหมือนเป็นการเลือกที่จะโสดด้วยตัวเอง
และนี่คือจุดที่ดิฉันคิดว่าลึกซึ้งที่สุดในคำทำนายทั้งหมดของเดือนนี้เลยค่ะ เพราะมันไม่ได้บอกแค่ว่าโสด แต่ยังขุดลึกลงไปถึงสาเหตุ และกระบวนการภายในใจของคนโสดด้วย โดยระบุว่ามาจากความผิดหวังในอดีต แล้วก็ชี้ไปที่ลักษณะนิสัยเฉพาะตัวของคนวันจันทร์ที่ว่า ถ้าได้มีความรักมักจะสุดโต่งกับเรื่องความรัก แบบสุดๆ ให้ใจไปแบบ100%
โอ้โห ประโยคนี้ มันจี้ใจดำมากเลยนะ การให้ใจไป100%พอเจ็บขึ้นมามันก็เลยเจ็บหนักกว่าคนอื่น
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นเหมือนดาบสองคม และด้วยเหตุนี้คำแนะนำที่ให้มาจึงไม่ใช่การบอกให้ออกไปหาคนใหม่เพื่อลืมคนเก่า แต่เป็นการบอกให้อยู่กับตัวเองก่อนฮีลใจตัวเองแล้วค่อยว่ากันใหม่ นี่คือช่วงเวลาของการบำบัดอย่างแท้จริงเลยนะคะ เป็นการยอมรับว่าตัวเองมีบาดแผล และต้องใช้เวลาในการรักษา ไม่ใช่การรีบร้อนกระโจนเข้าสู่ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ทั้งที่ข้างในยังพังอยู่ ซึ่งสุดท้ายก็จะนำไปสู่ปัญหาเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า
พอวิเคราะห์แบบนี้แล้วมันส่งพลังมากเลยนะ มันไม่ใช่การโสดเพราะไม่มีใครเอา แต่เป็นการโสดเพื่อสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ ให้แข็งแรงกว่าเดิมจริง ๆ เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้าย ที่เหมือนจะเป็นรางวัลปลอบใจให้กับความเหนื่อยยาก และความอดทนในด้านอื่น ๆ ทั้งหมด นั่นคือเรื่องของโชคลาภ
ใช่ค่ะ โทนของคำทำนายในส่วนนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย จากที่เน้นความระมัดระวัง การประคับประคอง การเยียวยา พอมาถึงเรื่องโชคลาภกลับใช้คำว่า ดวงโชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค มันมีความมั่นใจแล้วก็เป็นบวกอย่างเต็มที่เลย
เหมือนเป็นแสงสว่างจ้าที่ปลายอุโมงค์เลยนะครับ แถมยังให้ตัวเลขนำโชคมาด้วย คือ 6 1 5 3 และ 9 ซึ่งก็ชัดเจนมาก
แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าตัวเลขนะคะ คือการเชื่อมโยงโชคลาภเข้ากับคำแนะนำในการเสริมดวง ซึ่งทั้งหมดเน้นไปทางความเชื่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นการขอพรจากองค์พระพิฆเนศหรือการทำบุญที่ค่อนข้างเฉพาะทาง อย่างการบริจาคผ้าห่อศพ หรือทำบุญกับมูลนิธิช้าง
มันมีความเชื่อมโยงกันยังไงครับ ระหว่างการขอพรทำบุญกับโชคลาภที่โดดเด่น
ถ้าเรามองในเชิงสัญลักษณ์ องค์พระพิฆเนศคือเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ และผู้ขจัดอุปสรรค การไปขอพรก็เหมือนการไปเคลียร์ทางข้างหน้าให้โล่ง ส่วนการทำบุญกับคนตายหรือสัตว์ใหญ่ที่ต้องการความช่วยเหลือ มันคือการแสดงความเมตตากรุณา และเป็นการทำบุญใหญ่ที่เชื่อกันว่าช่วยสะเดาะเคราะห์ได้ มันเหมือนการบอกว่า โชคลาภในเดือนนี้ไม่ได้มาแบบลอยๆ แต่เป็นผลพวงมาจากการสร้างบุญบารมี การมีที่พึ่งทางใจ และการเปิดรับพลังงานบวกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นการสร้างสมดุลระหว่างการกระทำในโลกแห่งความเป็นจริง กับการเชื่อมต่อกับโลกแห่งจิตวิญญาณนะคะ
พอฟังทั้งหมดแล้ว ภาพรวมสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ในเดือนธันวาคม 2568 นี่มันชัดเจนมากเลยนะ เหมือนเป็นเดือนแห่งการจัดการภายใน ทั้งในเชิงรูปธรรมแล้วก็นามธรรมเลย
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ คือจัดการการงานและการเงินอย่างรอบคอบและมีวินัย ซึ่งเป็นเรื่องภายนอก และในขณะเดียวกันก็หันกลับมาจัดการเรื่องภายในอย่างจริงจัง ทั้งสุขภาพกายที่ต้องกลับไปดูแลเรื่องพื้นฐาน และสุขภาพใจที่ต้องให้เวลาตัวเองได้เยียวยาบาดแผล โดยมีเรื่องโชคลาภที่โดดเด่นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเหมือนกำลังใจและรางวัลพิเศษ ธีมหลักจึงเป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงจากภายใน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับก้าวต่อไปในหน้า มากกว่าการแสวงหาความสำเร็จใหญ่ ๆ จากภายนอก
เป็นช่วงเวลาของการบริหารสิ่งที่มี ฟื้นฟูสิ่งที่เคยพังทลาย และเปิดรับความโชคดีจากพลังบวกที่เรามองไม่เห็น เป็นเดือนที่ลึกซึ้งทีเดียวนะครับ
นะคะ คำทำนายแนะนำให้คนที่เคยเจ็บปวดจากการให้ใจไปแบบ100%กลับมาเยียวยาตัวเอง ซึ่งมันทำให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า แล้วตัวตนของเราหลังการเยียวยานั้นควรจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร คนที่ถูกเยียวยาแล้วคือคนที่จะเรียนรู้ที่จะรักคนอื่นแค่
อืม
80%เพื่อปกป้องตัวเอง หรือคือคนที่มีจิตใจที่แข็งแกร่งพอที่จะกล้ากลับไปรักใครสักคนด้วยใจ100%ได้อีกครั้ง แม้จะรู้ดีถึงความเสี่ยงที่ต้องเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสก็ตาม การเยียวยาคือการสร้างเกราะป้องกัน หรือคือการสร้างหัวใจที่แข็งแรงกว่าเดิมกันแน่คะ